โดยเด็กหญิงลลมุนตะบันน้ำ
เฮ้ย
อธิบายที่มันทำงานไง นี่คือตะบันน้ำที่เราประดิษฐ์ขึ้นมา
มันมาจากตรงนู้นน้ำมันไหลมาแล้วมันก็
มาจากตรงไหน น้ำมันไหลมา
เข้ามาเข้ามามา
เข้ามาแล้วมาต่อสองท่อยาวสองท่อแล้วมาเข้าเครื่องตะบันน้ำ
แล้วมาตรงแถวนี้
ประดิษฐ์โดยกรมอู่ทหารเรือ
หมวก
นี่ไงเครื่องตะบันน้ำมันทำงานยะหา
แถว นี้มีหอยเต็มเลยแหละ
เอาเดี๋ยวดิอย่าไปจับมัน
<laughs> มันเหมือนมีอะไรพุ่งออกมา มันดันน้ำ
ลักษณะของแหล่งน้ำของเรา จอยหนักไหม เดี๋ยวต้องหา ตั้ม ไหนไหนชูน้ำให้ดูชูน้ำให้ดู
น้ำมันลดแล้วมันไม่เต็มท่อ
เอ้าเหรอ <coughs>
เดี๋ยวน้ำ น้ำครับแก
มายัง อีกไม่เห็นไม่เห็น โผล่ทางด้านนี้ นี่ตรงกลางตั้มมา สูงขึ้นไปประมาณ 10 เมตร น้ำไหล
มันขาดเนื่อง ขาดตอนนี้ กำลังจะเต็มสายแล้วครับแกเต็ม
อ้าวน้ำมาแล้วเต็มสายแล้วชูขึ้นอีกตั้มชูขึ้นอีกมาดูว่ามันจะไม่ไหลเมื่อไหร่ ประมาณ10 กว่าเมตร12 เมตรได้ตอนนี้ โอเค เอาดูแหล่งน้ำสิ ท่านจอยกับท่านบัตร แหล่งน้ำของเรา แล้วก็ลูกหนู วิศวกรหญิง ผู้ควบคุมการผลิตน้ำ การทำงานของตะบันน้ำ จังหวะดูดอัด ชุดนี้คือชุด ดับเครื่อง เปิดปุ๊บเครื่องจะดับ นะพอเดินเครื่องใหม่ก็ปิดเข้ามา ปิดเข้ามาเราก็ต้องล่อให้น้ำมัน กดวาล์วลงไปสักทีหนึ่งก่อน เฮดประมาณ1 เมตรจอย ความสูง ถ้าขึ้นสูงไปได้อีกหน่อยก็ดีแต่ว่าถ้าไม่นั่นเมตรหนึ่งน่าจะได้ครับ แล้วก็จะได้จังหวะการทำงานของมันประมาณนี้ ตั้ม น้ำถึงไหน ครับ อ้าวระยะความสูงน้ำที่ขึ้นมานะ ประมาณจากข้างล่างประมาณ3 เมตร
7 เมตร
ตรงนี้ประมาณ
8เนาะ
7-8 เมตรนะครับ
8 เมตร
นะ อันนี้คือให้คนปีนขึ้นไป แล้วก็ระยะ 8 เมตร นี่คือ ท่อน้ำ จอยข้างล่างมันยังทำงานไหม
ทำครับ
ยังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ โอเค แต่ว่าทำงานถี่ไปหน่อยเดี๋ยวเราต้องหาวาล์วมาหลี นะวาล์วหลี แหล่งน้ำที่ใช้ตะบันน้ำนะครับ นี่คือแหล่งน้ำ แล้วก็ทดน้ำมาเข้า ตรงนี้ ท่อใช้อุดไว้ทั้งใช้ทรายมายัด ท่อยาว เอามาตั้ม ทดน้ำขึ้นมา สูง ใช้ทรายถม นะครับ แล้วก็ต่อท่อ2ท่อนตรงนี้ท่อ2ท่อน PVC 3 นิ้วครึ่ง เฮดน้ำ จะได้เฮดน้ำประมาณ เกือบ2 เมตรหรือประมาณ2 เมตร ประมาณ2 เมตร นะเดี๋ยวตรงนี้เราจะต่อท่อไปอีก ครับจากตะบันน้ำที่เราเห็นอยู่ทำงานอยู่ข้างล่างนะครับ จากตรงนั้นเราก็จะเดินท่อมานะครับ ขึ้นไปยังถังเก็บนะครับ จากท่อลงขึ้นมานะเราก็ลากสาย ขึ้นมาเมื่อเดินสายขึ้นมาเนี่ยก็เป็นท่ออ่อนนะครับเป็นท่อยาง นะครับจากท่อยางเราก็จะต่อขึ้นไปยังแท้งนะครับ แท้งซึ่งจะสูงขึ้นไปอีกประมาณสัก สองนั่งร้านนะสองนั่งร้านตรงนี้ก็ประมาณ 6-7 เมตรนะครับ 6-7 เมตร นะบวกกับความสูงที่เราได้มาจากข้างล่างเนี่ย ก็จะเป็นความสูงอีกประมาณสัก10 กว่าเมตรแล้วนะครับตอนนี้ นะแล้วจากท่อข้างบนนะครับเราก็จะต่อท่อไปเพื่อให้น้ำเข้าไปเก็บในถัง นะอันนี้ไม่สะดวกที่จะปีนขึ้นไปถ่ายให้ดูนะครับ ระดับอย่างนี้เราจะทำให้เรา มีน้ำที่จะใช้จ่ายไป ในการเกษตรของเราได้นะครับตอนนี้กำลังวัดว่าในการเดิน ปั๊มในการเดินตะบันน้ำประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงเนี่ยกับถังเก็บประมาณ800 ลิตรเนี่ยครับ มันจะรับน้ำหนักได้แค่ไหนนะฮะเราก็จะถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็จะ เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบว่าถ้าหากท่านจะทำเนี่ย ก็ถังสัก800 ลิตรนะครับนั่งร้าน2ชั้นแต่นั่งร้านเนี่ยควรจะมีการเสริมกำลังข้างใต้นั่งร้านให้เรียบให้ดีนะครับที่ใต้ฐานของ คือเราจะใช้เหล็กนะ เหล็กมาเชื่อมติดเข้าไป ให้โครงสร้างมันแข็งแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีข้างๆก็จะมีไม้อีก2จะมีเสาไม้อีก2เสารับน้ำหนัก ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใช้งานได้ดีในอนาคตเราก็จะขยายผลนะครับเราก็จะทำเป็น จะทำเป็นถัง ซีเมนต์หรือถังที่เรียบร้อยกว่านี้ ตอนนี้อยู่ในขั้นทดลองนะครับ สำหรับก๊อกนะครับก๊อกเราก็อยู่ข้างหน้าสามารถนำไปใช้งานได้ นะ อันนี้คืออีกมุมหนึ่งของนั่งร้านที่เราต่อขึ้นไปจำนวน2ชั้นนะครับ ข้างใต้เนี่ยเรารองพื้นด้วยปูนซีเมนต์นะครับ แล้วมี บันไดลิงขึ้นไปนะครับ บันไดลิงขึ้นไปแล้วก็2ชั้นของนั่งร้านเสริมชั้นที่3ให้แข็งแรงนะครับ แล้วก็ จะเห็นก๊อกนะครับท่านผู้ชมจะเห็นก๊อก จากก๊อกเราจะต่อท่อลงมานะครับ แต่ถ้าให้สะดวกนะครับเราควรจะต่อท่อสายยางคาไว้ แล้วก็ข้างล่างมีก๊อกใช้งาน เพื่อจะส่งน้ำไปใช้งานตามจุดต่างๆในแปลงเกษตรของเรานะครับ ตอนนี้แปลงเกษตรของเราก็จะใช้งานได้ตลอดเวลาแล้วครับเพราะเรามีน้ำแม้กระทั่ง ตอนนี้เราตั้งถังไว้สูงกว่าระดับทั่วไปมากนะครับ ตอนนี้กำลังทดลองว่ามันจะทนได้สักแค่ไหนนะครับ ท่านไปทดลองทำผมคิดว่าคงจะได้ผลดีนะครับจะมียังไงก็คงจะ เอาผลงานมาเผยแพร่ให้เราได้ทราบกันบ้างนะครับ หากท่านใดเอาไปทำแล้วได้ผลยังไงนะครับ ครับวันนี้สำหรับตะบันน้ำก็มีการ แสดงความคืบหน้าของตะบันน้ำพร้อมทั้งถังเก็บพร้อมทั้งการทำงานของตะบันน้ำคร่าวๆให้ท่านทราบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะถ่ายทำคลิปมาให้ชมกันใหม่ครับ สวัสดีครับ